สวัสดีค่ะ มาเจอกับคุณครูอาร์นะคะ คุณครูจิรารัตน์ เขียวบุญจันทร์ค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป.6 ค่ะ
งานที่ได้รับมอบหมายในวันนี้นะคะ
คือเอกสารนะคะที่หนูได้ไป มีใบความรู้ นี่คือแผ่นที่1นะคะ อันนี้เป็นใบความรู้ทบทวนเนื้อหาป.4 และป.5 นะคะ ให้หนูไปอ่านนะลูกนะ ต่อไปแผ่นที่2จะเป็นกิจกรรมการทดลองเรื่องสารเนื้อเดียวสารเนื้อผสม แล้วทีนี้ก็จะเป็นใบงานนะคะ เรื่องสาร โดยให้นักเรียนเนี่ยนำข้อมูลจากประสบการณ์ที่หนูได้เรียนไปเนี่ยมาทำลงไปหน้านี้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาทบทวนจากป.4 ป.5 และรวมถึงป.6 ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นใบกิจกรรมการทดลองเรื่องสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสม ใบนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทดลองแล้วก็มีสรุปผลให้เด็กๆ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะมีอยู่ในใบกิจกรรมการทดลองแล้วนะคะ และวันนี้เราก็จะเรื่องของสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมนะคะใบงานของสัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้ลูก
เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ สสารก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราต้องการที่อยู่สัมผัสได้เป็นสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น สารคือเนื้อของสสารที่เราทราบองค์ประกอบแน่นอนแล้วมีคุณสมบัติเฉพาะตัวซึ่งเรียกว่าคุณสมบัติของสารค่ะ สมบัติของสารคือลักษณะเฉพาะตัวของสารเช่นเนื้อสารสีกลิ่นจุดเดือดสถานะการนำไฟฟ้าความเป็นกรดเบสเป็นต้นค่ะสารแบ่งออกเป็น3สถานะดังนี้ 1. ของแข็งอนุภาคจะเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบและหนาแน่นมีมวลต้องการที่อยู่สัมผัสได้นะคะ 2. ของเหลวอนุภาคของสารจะเรียงตัวห่างมากกว่าของแข็งไหลไปตามภาชนะที่บรรจุมีมวลต้องการที่อยู่ปริมาตรคงที่ค่ะ 3. ค่ะแก๊สอนุภาคของสารอยู่กันอย่างหลวมๆค่ะฟุ้งกระจายเป็นอิสระมีมวลต้องการที่อยู่สัมผัสได้ปริมาตรไม่คงที่ค่ะมาถึงกิจกรรมการทดลองค่ะเรื่องสารเนื้อเดียวสารเนื้อผสมทุกการทดลองนะคะเราจะมีคำถามว่าเราจะทำการทดลองนี้ไปทำไมคำถามของการทดลองนี้คือสารแต่ละประเภทมีเนื้อสารแตกต่างกันอย่างไรก็คือปัญหาของการทดลองนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์การทดลองกันเลย
วันนี้นะคะที่เราจะทดลองนะคะ ให้นักเรียนเตรียม1เลยค่ะ แก้ว2ใบของครูจะเป็นบีกเกอร์นะคะ ที่มีขนาด250มิลลิลิตรของหนูเตรียมแก้วธรรมดาที่บ้านได้เลยนะคะ2ใบค่ะ ต่อไปในครัวมีนะคะ แบ่งมานิดเดียวได้นะคะ แล้วก็น้ำ1ขวดค่ะ จากนั้นก็เป็นเกลือค่ะ เกลือแกงนะคะ ในครัวเอามาได้เลยนี่คุณครูใส่เกลือลงไปในแก้วแล้วนะคะ ช้อนตักสารนะคะ นักเรียนสามารถใช้ช้อนที่บ้านได้เลย อันนี้เป็นช้อนตักสารนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นแท่งแก้วคนนะคะ มีลักษณะอย่างนี้ ของหนูใช้ช้อนได้เลย หลอดหยดค่ะ บ้านไหนไม่มีไม่ต้องใช้นะคะ สามารถหาอย่างอื่นมาทดแทนได้
ต่อไปนะคะก็เป็นวิธีการทดลองค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงในบีกเกอร์นะคะ ให้มีขนาดเท่ากันทั้ง2ใบค่ะ
เมื่อเราได้น้ำที่เท่ากันแล้วทั้งสองแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนตักสารนะคะ ตักเกลือป่นลงไปในแก้วใบที่1ใบนี้นะคะ ใบที่1ใส่เกลือลงไปก่อน ตอนนี้นักเรียนสังเกตไหมคะ เมื่อกี้เกลือป่นนะใช่ไหมลูก เป็นเม็ดอยู่ พอเราใส่ลงไปในน้ำแล้วเราคน เกลือที่มันเป็นเม็ดเม็ดมันก็จะค่อยๆละลายแล้วรวมไปกับน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าอันนี้ก็รวมกันเป็นน้ำเกลือได้แล้วค่ะหนึ่งแก้ว ตอนนี้ให้ทุกคนสังเกตที่เนื้อสารค่ะมองลงไป ว่ามันหายไปไหนแล้วเอ่ย แล้วมันเป็นอย่างไร เห็นหรือยังคะ นี่คือใบที่1และใบที่2เหมือนกันเลยค่ะลูก เหมือนกันเลยใสเหมือนกันเลย ใครจะไปรู้ว่าแก้วนี้เราใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เกลือละลายรวมกับน้ำมองแล้วเป็นไงลูก เป็นเนื้อเดียวกันเลย ต่อไปนะคะ แก้วใบที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำมันลงไปโดยใช้หลอดหยดนะคะ ดูดมันขึ้นมาค่ะ แล้วก็หยดลงไปค่ะ บีบลงไป เราใส่น้ำมันลงไปในบีกเกอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองคนดูเหมือนกันเลยกับเกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร ระหว่างน้ำกับน้ำมันนะคะ ดูว่ามันจะรวมตัวกันไหม จะละลายไหม เราจะเห็นได้ว่าน้ำมันนะคะ แยกชั้นกันกับน้ำมองแล้วเนื้อสารเป็นอย่างไรคะ แก้วใบที่1เรามองแล้วสังเกตแล้วก็จะเป็นสารเนื้อเดียว ส่วนแก้วใบที่2นะคะ เป็นน้ำมันกับน้ำนะคะ เมื่อผสมกันแล้วคนแล้ว เราสามารถสังเกตได้ว่ามันแยกชั้นกันอยู่ สามารถสังเกตด้วยตาเปล่าเลยว่าเป็นสารเนื้อผสม เพราะว่าแยกชั้นกันอย่างชัดเจน อันนี้นะคะ เป็นลักษณะของเนื้อสารที่มีความแตกต่างกันนะคะ นักเรียนสามารถวาดภาพนี้ลงไปได้เลยนะคะ เป็นภาพวาดผลการทดลองนะคะ ระหว่างแก้วใบที่1และแก้วใบที่2ให้เขียนกำกับด้วยว่าแก้วใบไหนใบที่1และใบที่2ค่ะ
จากนั้นให้นักเรียนทำลงไปในใบกิจกรรมให้เรียบร้อยนะคะมาสรุปเนื้อหาในชั้นเรียนกันนะคะ จากที่เราได้ศึกษาไปนะคะ1นะคะ สารมี3สถานะของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สค่ะ สมบัติของสารก็คือสารที่มีลักษณะเฉพาะตัว อย่างเช่น เนื้อสาร สี จุดเดือด การนำไฟฟ้า จุดเบส สารจำแนกได้2ประเภท โดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ คือ 1 สารเนื้อเดียว 2 สารเนื้อผสมค่ะ ซึ่งสารเนื้อเดียวนะคะ เป็นสารที่มีองค์ประกอบชนิดเดียวหรือหลายชนิดผสมอยู่ มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันตลอด สารเนื้อผสมนะคะ สารที่มองเห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งมีสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปมาผสมกัน มองแล้วไม่เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ บทเรียนวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมสนุกกัน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ